ว่าทานได้ทุกอย่างแต่ต้องพอประมาณและต้องสังเกตตัวเองเนาะก็เป็นกำลังใจให้รักษาตัวให้ดีนะครับแล้วพอคุณผู้ฟังบอกว่ามันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์มันก็ไป เกี่ยวกับที่เราหาข้อมูลกันนะคะคุณผู้ฟังว่าโรคเบาหวานเนี่ยคืออะไร เขาบอกว่าโรคเบาหวานมันหมายถึงโรคที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเกินกว่าปกติอย่างต่อเนื่องและเรื้อรัง เกิดจากความผิดปกติของตับอ่อนทำให้เกิดการหลั่งของฮอร์โมนอินซูลิน ได้น้อยกว่าปกติหรือเกิดภาวะดื้อต่ออินซูลินทำให้อินซูลินเนี่ยออกฤทธิ์ไม่เต็มที่
ครับ
ถามว่าแล้วไอ้อินซูลินมันมาจากตรงไหนเขาบอกว่าสภาวะปกติของร่างกายเนี่ยคือเมื่อเราได้รับอาหารเข้าสู่ร่างกายปุ๊บมันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น
ครับ
หลังจากนั้นร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนอินซูลิน
อืม
นำพาน้ำตาลเข้าสู่เซลล์มันก็คือเข้าระบบเขาใช่ไหม
อืม ใช่แล้วใช่แล้ว
มันก็คือความไม่ปกตินั่นแหละเพราะฉะนั้นโรคเบาหวานเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งเป็น4ชนิดค่ะคุณผู้ฟังมันจะมี
อืม
type ของมันมันมีชนิดที่1 2ส่วนอันอีก2อันก็จะเป็นของขณะตั้งครรภ์กับเบาหวานที่มีสาเหตุจำเพาะชนิดที่1เนี่ยเขาบอกว่าเกิดจากร่างกายขาดอินซูลินใช่ไหมส่วนใหญ่พบในเด็กนะคะจำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยยาอินซูลิน ส่วนชนิดที่2จะเป็นอันที่พบบ่อยที่สุดเกิดจากร่างกายมีภาวะดื้ออินซูลินและส่วนใหญ่จะพบในผู้ใหญ่และผู้สูงอายุมักมีประวัติในครอบครัวที่เป็นเบาหวานร่วมด้วยในระยะแรกสามารถจะ รับยา เพื่อเอาไปทานเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดแต่ถ้าเป็นนานๆอาจจะต้องใช้ยาอินซูลินเขาว่ากันมาอย่างนั้นนะคะ คำว่าปัจจัยเสี่ยง ชนิดที่2คืออายุ35ปีขึ้นไปค่ะถ้าคุณ35ปีขึ้นไปมันอาจจะมีโอกาสเป็นชนิดที่2ที่เราบอกกัน มีโรคอ้วนหรือรอบเอวเกินมาตรฐานก็คือมากกว่า90เซนในผู้ชายหรือ80เซนติเมตรในผู้หญิงและมีพ่อแม่พี่น้องเป็นโรคเบาหวาน มีโรคความดันโลหิตสูงหรือรับประทานยาความดันโลหิตอยู่ 4 ระดับไขมันในเลือดผิดปกตินะคะก็มีไตรกลีเซอไรด์มากกว่า250มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือระดับ <coughs> คอเลสเตอรอล HDL เนี่ย น้อยกว่า35โอ้ มีประวัติเป็นโรคเบาหวานขณะตั้งครรภ์เคยได้รับการตรวจพบระดับน้ำตาลในเลือดผิดปกติมีโรคหัวใจคือในรายละเอียดอย่างเงี้ยพบแพทย์เถอะส่วนอาการเริ่มต้นเขาบอกว่า อาการของระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้แก่รับประทานเก่งขึ้น หิวน้ำบ่อย ไว้ปัสสาวะบ่อย อ่อนเพลีย ถ้าระดับน้ำตาลสูงนานๆและยังไม่ได้รับการรักษาจะมีน้ำหนักตัวลดลงตามมาน้ำหนักตัวไม่เคยลดเลย
ไม่เคยลดเลยอยากให้ลดอยู่ไม่เคยลดเลย
ไม่ลดเลย แต่หิวน้ำบ่อยไหมรับประทานเก่งขึ้นไหมอันนี้ต้องเช็คนะคะ
แต่อาการ เก่ง ครับ
แล้วก็อาการของการแทรกซ้อนเรื้อรังเช่นตามัวไตวายชาปลายมือปลายเท้าโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดโรคหัวใจล้มเหลวนี่คืออาการเริ่มแรกสำหรับที่ยังไม่สูงมากนะคะหรือมีน้ำตาลสูงเฉียบพลันเช่นอ่อนเพลียมากคลื่นไส้อาเจียนหายใจหอบเหนื่อยระดับความรู้สึกตัวเปลี่ยนแปลงซึมลงหรือหมดสติ อาการหรือโรคที่สัมพันธ์กับโรคเบาหวานเช่นแผลเรื้อรังหรือแผลหายช้ากว่าปกติโรคติดเชื้อบางชนิดเช่นการติดเชื้อราที่ผิวหนังหรือที่ต่างๆตรวจพบ จากการเช็คสุขภาพหรือทำการผ่าตัดใดๆก็คุณผู้ฟังเนี่ยคือไหนๆเขาบอกว่ามันมีวันนี้แล้วอะก็ลองดูซะหน่อยใครที่อยู่ใน สถานการณ์ที่บอกไปถ้ามีปัจจัยเสี่ยงก็จะได้ป้องกันได้หรือว่ารักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆอย่าเพราะการรักษาโรคมันยากนะ
ใช่ครับ
ป้องกันมันอึดอัดแต่มันยังง่ายกว่ารักษานะคะอ่ะนั่นคือเรื่องของความรู้ทีนี้มาเรื่องของความบันเทิงค่ะคุณผู้ฟังชีวิตเราต้องมีทุกด้านเมื่อวานอีฉันเจอรุ่นน้อง
ครับ
บอก11 11หมดไป ไม่ต้องถามว่าหมดไปเท่าไหร่เพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณผ่าน11
อืม ครับ
11มาแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าเวลาคุณเช็คเข้าไปอันนี้เนี่ย
อืม ครับ
เวลาคุณเช็คอันเนี้ยมันก็จะเข้าไปหมวดเนี้ย
ครับ
มีของใหม่จ้ะ
จ้ะ
แต่ถ้าคุณเป็นแฟนของ Lazada เป็นปกติคุณจะเห็นอยู่แล้วมันมีให้คุณเห็นไม่ยากคุณลองสังเกตสีเหลืองๆนะใช่ไหมพี่กวง
ใช่แล้ว ใช่เปิดมาหน้าแรกเจอเลย
เปิดมาหน้าแรกมันจะมีสีเหลืองๆอยู่นะคะเรากำลังบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟังว่าทุกคนเคยมีโมเมนต์ที่อยู่ๆก็จำเป็นต้องใช้ของหลายๆอย่างพร้อมกันใช่หรือไม่ list รายการ มันจะเยอะถูกไหมฮะอยากได้นั่นอยากได้นี่แต่งบของเราอาจจะจำกัดอยู่เพราะเราเพิ่งใช้ไปเมื่อวันก่อนไง
ถูกครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณเป็นหนึ่งในคนที่เจอสถานการณ์นี้และกำลังมองหาสินค้าราคาดีคุ้มค่าในราคาสบายกระเป๋าแนะนำให้มาที่นี่ที่เรากำลังพูดค่ะบน Lazada มันคือ Choice บน Lazada เป็นแหล่งรวมสินค้าแห่งใหม่ล่าสุดที่จะทำให้ทุกคนสนุกกับการช้อปปิ้งยิ่งกว่าที่เคยเพราะ Choice นำเสนอสินค้าคุณภาพในราคาสุดคุ้มมีให้เลือกหลากหลายครบทุกหมวดหมู่ตอบโจทย์ทุกโมเมนต์ของคุณตั้งแต่ของใช้ในบ้านสินค้าแม่และเด็กอิเล็กทรอนิกส์แฟชั่น gadget และอื่นๆอีกมากมายยิ่งช็อปยิ่งคุ้ม แถมยังคละสินค้าได้ทุกหมวดหมู่ถามว่าที่เขาพูดถูกไหมที่อ้อมพูดถูกไหมถูกเพราะถ้าคุณกดเข้าไปใน Lazada ก่อนแล้วคุณกด Choice นะคะที่อยู่เป็นไอคอนข้างบนใช่ไหมพี่กวง
ครับ ใช่ไอคอนเหลืองๆใช่ครับ
เพราะไอคอนสีเหลืองนะแล้วตัวหนังสือสีดำ พอคุณกดเข้าไปคุณผู้ฟังมันก็จะขึ้นเลยว่าไอ้นั่นลดกี่เปอร์เซ็นต์ไอ้นี่ลดกี่เปอร์เซ็นต์บางอันลด 81% บางอัน 70% บางอันเหลือ20 บาท
ใช่ครับ
เมื่อกี้ก็นั่งมองกันอยู่ว่านาฬิกา20 บาทนะเว้ย
จริงๆนะคุณผู้ฟัง
เอ้ยนั่งเล็งกันอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นกับคุณผู้ฟังสิ่งที่สำคัญคือ
ใช่ครับ
Lazada เขาคัดมาให้แล้วว่าราคาถูกทุกวัน แล้วก็ยังส่งเร็วและส่งฟรีอีกด้วยอยากมาช็อปกับ Choice ก็ง่ายมากนะคะเพียงแค่กดเข้ามาในแอป Lazada อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้แล้วมองหาไอคอนสีเหลืองที่มีคำว่า Choice มาช็อปกันได้ทุกวันยิ่งคละยิ่งคุ้มกับ Choice ที่ Lazada เราคือแฟนพันธุ์แท้ใช่ไหมคะกวง
ถูกต้องครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ฟังคะแล้วมันเข้ามามันจะไม่ได้เจอแบบว่ามีอย่างเดียวอ่ะ
อืมมีหลากหลายเลยในช้อยเนี่ย
มันมีทุกอย่างอ่ะเอาจริงมันมีเยอะมากค่ะคุณผู้ฟังก็ลองเข้าไปดูก็แล้วกันนะคะ